สาเหตุชัดๆหลังพาสามีจดทะเบียนสมรส เรียกได้ว่าคบกันมานานจริงๆ เนยกับสามีอาร์มจันสิริกันมานานกว่า 14 ปี รวมถึงแต่งงานใช้ชีวิตคู่ด้วยกันอีก 6 ปี จนมีลูก 2 คน น้องอาคิน กับน้องละลินวัยกำลังน่ารัก แต่ทั้งคู่เพิ่งตัดสินใจควงกันไปจดทะเบียนสมรสเมื่อช่วงต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมา โดยเนยได้เผยสาเหตุว่ามันมีความอายบวกเขินนะ ก็ถามสามีว่าลงรูปได้ไหมตลกเปล่า เขาก็บอกไม่ต้องลงหรอก เพราะว่าตอนแรกเริ่มคบมันครบรอบ 12 ปี แต่ว่ามันมีโควิด แล้วก็ผ่านเลยมาเป็น 14 ปี แล้วลูก 2 แล้วเพิ่งมาจดทะเบียนถามว่าทำไมนานขนาดนี้เราไม่ได้ซีเรียสเรื่องเอกสารเพราะเราไม่ได้หวังอะไรจากเขา ไม่ได้ซีเรียสว่าฉันจะต้องมีใบทะเบียนหรือจะได้รับมรดกจากฝั่งนั้นไม่คิดเลย และไม่ได้ซีเรียสเรื่องเอกสาร แต่หลังๆมันมีเอกสารเกี่ยวกับลูกเยอะ แล้วเขาก็ไปอ่านอะไรมาก็ไม่รู้ว่าสมมติว่าเราสองคน ถ้ามีปัญหาอะไรกันเขาจะไม่มีสิทธิ์อะไรในตัวลูกเลย ก็เลยจดทะเบียนก็ได้ค่ะ แล้วไปดูฤกษ์มาเป็นฤกษ์ดีพอดี ซึ่งเป็นวันที่ 9 เดือน 9 และวันที่ 10 เป็นวันครบรอบแต่งงาน 16 ปีพอดีด้วย ถามว่าเกี่ยวกับเรื่องเคล็ดไหม ไม่ได้ถือแต่ว่าตอนที่แต่งงานไม่มีฤกษ์เขาบอกว่าให้รอ 2-3 ปียังไม่มีฤกษ์ก็เลยไม่ได้สนใจอยู่แล้ว เลยปล่อยมานานเลย ตอนที่ชวนกันไปทุกคนคิดว่าทำคอนเทนต์พอเดินเข้าไป แล้วก็เดินออกมาแต่จริงๆ หอบเอกสารโน่นนี่นั่นถามว่าความรู้สึกเปลี่ยนไหมมันไม่ได้รู้สึกว่าจดทะเบียนแล้วจะอะไร แค่กระดาษ1แผ่น ส่วนคำนำหน้าไม่ได้เปลี่ยนนามสกุลไม่เปลี่ยนเพราะเนยดูดวงมาแล้วว่าต้องอย่างนี้ก็เลยไม่ได้เปลี่ยน กระดาษแผ่นเดียวมันมีค่าแต่มุมเราไม่ได้คิดจะเอาไปทำอะไรอยู่แล้ว ไม่ได้การันตีความรักหรือเรื่องเงินเรื่องอะไร ไม่ได้ซีเรียสค่ะซีเรียสเรื่องเอกสารลูกนั่นแหละหลักๆ เราก็ทำตามกฎหมายให้ลูกให้มันถูกต้อง ถามว่าก่อนหน้านี้เรื่องเข้าเรียนเด็กๆมีปัญหาหรือเปล่าก่อนหน้านี้ไม่มีแต่พอเริ่มโตขึ้น ต้องมีเอกสารพ่อแม่สามีเขาก็แฮปปี้ค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้กรรมสิทธิ์ของเด็กอยู่ที่แม่คนเดียวเขาเลยดูเคว้งคว้างไม่มีกรรมสิทธิ์ถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรขึ้นมาตอนนี้ก็แฮปปี้แล้วสำหรับลูกก็ติดคุณพ่อจริงๆอันนี้ไม่เถียงเลยค่ะไม่รู้ทำไมเหมือนกันจริงๆไม่ได้ดีใจไปกว่าเนยเลยเราเป็นคนที่ตามใจลูกมากกว่าอีกแต่ด้วยความพ่อมั้งลูกสาวนะคะแต่คินก็จะติดเนยนะแต่ในคลิปเขาไปกับพ่อด้วยเพราะว่าน้องคุยกับพ่อเขาก็อยากอยู่ด้วยซึ่งจริงๆแล้วคินติดเนยอยู่นะหัวเราะเราไม่ได้น้อยใจเลยชอบมากเราชอบให้ลูกติดพ่อเรารู้สึกว่าเราควบคุมง่ายหัวเราะแล้วจริงๆมีคนมาคุยกับเนยว่าเลี้ยงยังไงให้ลูกติดพ่อก็เขาคงอยู่ด้วยกันเยอะเราก็ออกมาทำงานนู่นนี่ด้วยค่ะฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ